สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาอยู่กับนักตกภูธรนะครับ กับหมาย สันกั้นคลื่นบ้านอำเภอ เพราะว่าไอ้ดาบเข้า เดี๋ยวเราจะมาตกปลาดาบกันปลาดาบชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆประกอบอุปกรณ์กันก่อนนะ ไป ได้ไหมครับ
พอได้อยู่
เนี่ยครับทางเดินก็จะประมาณเนี้ย ไปกันครับ นี่ก็นี่อยู่กับนี่นะก๊อฟ โน่นนะพ่อใหญ่เปียกเดี๋ยวดูไหม ได้อะไรมั่ง
ก็ไม่ใช่
เขามาก่อนนะมาตั้งแต่เช้าเลยฮะ สองคนนี้
มาแต่เช้าหรอกมาสายแล้ว
สายแล้วใช่ไหม
สายแล้ว
นี่ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูร สุดยอดสุดยอด ดูบางๆตัวนะป่าวันนี้
มันต้องมาแต่เช้า
มาแล้วครับมา เริ่มตีกันเลยนี่จันเปียกมาแล้วนี่อีดาบ เอ้ผมวันนี้ใช้ microjig เจ็ดกรัมห้อยเบ็ดตูดหน่อยนึงไป ลองตีกันดู
ตีหลี
ปล่อยให้ถึงพื้นนะครับ
แล้วก็เปลือกโลก
ปล่อยถึงพื้นแล้วก็เคาะขึ้นมา
แล้วก็เปิด แข็งโจ๊ก
ประมาณ สามสี่ ทีก็ปล่อยจม แล้วก็เคาะขึ้นมา แล้วก็ปล่อยจม แล้วเคาะขึ้นมา ทำวนลูปไปเงี้ยครับเดี๋ยวมันเจอมันก็กัดเองอ่ะ
เรียกปลาปลาสองตัวนะ
นี่คือลอกพลาสติก
จากที่ขาดไปสองตัว ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว
ปลาแดกไปตัวก๊อฟวัดขาดไปตัวหนึ่งเฮ้ย ชีวิต
แม่ทำอะไรผิดหมดแล้วตอนนี้
มาแล้วครับดาบพิฆาตอสูร รักกาย พญานาค
เธอคิด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วดาบพิฆาตอสูร โอ้ยสู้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  Demon Slayer นี่ครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเห็นว่ากูรักเข้า
ชุบโครเมียม
ใครสร้างกระแสวะอ๋อปลาเดมอน
อืม
เลเยอร์หกสถิติ
แหมเสียดายไฮซ้ายตัดพอดีเลย โอ้ตายแล้ว Demon Slayer ลูกดาบ อุ้ย This is a small ดาบ
ที่ตัดปีกนกเบี้ยวอย่างนี้
<laughs>
เฮ้ยเหยื่อลืม เอาเหยื่อ ก็เกี่ยวแล้วนะตัดเดี๋ยว เนี่ยไม่ไม่ได้เปลี่ยนสายหน้าเลยอันนี้ว่าขาดแน่
อะไรวะนะ เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบ่ จับไปทอดกินให้เบิด นี่ สับกลาง
ไงเล่า
สุดยอด
ระวังลื่นเวีย
ระวังมันมื่น
เดี๋ยวลื่นหน้าไม่ลงเลยเอาหน้าลงเลยตอนนี้หน้าลื่นลงเลย
ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วครับรัวรัวรัว นะจ๊ะรัวๆนะจ๊ะ เอา หลุด โอ้บาทนี่ เหลืองืดหลาย
อะไรวะยังไม่ได้
ตีไปซัดเลยครับตัวนี้นะจ๊ะ พลังกำดาก นี่อีดาบอีดาบ
พี่เอ็กซ์โลกแม่งโทรมาตื้อนะ
มาอีกแล้วครับประดาบ นี่ ใหญ่ๆก็มีสมาชิกเยอะอันนี้ นี่กองเชียร์ก็มี ท่านผู้ชม ฝากติดตามหน่อยนะครับช่องนักตกภูธรครับผม <laughs> ก็มันกัดแบบสวีปสวาปมากเลย โอ้ยสู้สู้สู้ไอ้ โอ้ยสู้สู้สู้ ไอ้ไอ้นี่นี่นี่ มีปลาเก๋าขึ้นมาโฉบด้วยเมื่อกี้ นี่ ปลาดาบ ฟันนะโอ้ยนั่นไงว่าแล้ว มิดเงี้ยงเลย กลับบ้านไปมัดเบ็ดอีกห้าชุด
พอแล้วก็เอาคันนี้ไปใช้
ใหญ่ไป
เอาเอาลอกเอาเอาคันที่ไปแล้วก็ผมเอาลอกสีดำคันนี้ไปว่าเป็นสายใช้เล็กกว่านี้อีกเป็นสายอย่างนี้ สายสองอีก
โอ้ยสู้สู้สู้โอ้ยสู้ โอ้ยสู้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 มาแล้ว มับ อืม โอ้โหขวางลำแน่ตัวนี้ แมป เอาหลุย แมป นี่ประดาบ ไซส์สวยด้วยครับตัวนี้ แมป ขีบเข้าไป จกหัวพอดีเลย ว้ายหลุด เกี่ยวกลางตัวครับแบบนี้หนักๆนะครับท่านผู้ชม มาแล้วหมุนมาแล้ว แซงถอยหลังมาว่ะใส่เกียร์ถอย อุ้ยโดนโดนแอบถ่ายคลิปด้วย
ไม่ต้องถ่ายหรอกคุณอยู่ไหนนี่
ผ่ายแล้วโดนตัวอะไรแล้วเนี่ยกู
ตลาดก็แล้วครับ นอกตาครับ
มาแม่ง ไม้มัน
อุ้ยไซส์สวยนะเนี่ย
แดกแม่งไม่ได้แดกปากเลยกลางน้ำเยียบปลาที่ไหน มันสไลด์ใช่ปะ
ถึงปลาจะติดกลางลำแต่ตัวผมชอบฟังลำนะครับ
มันคืออะไรวะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตกปลาดาบที่ สันกั้นคลื่นบ้านอำเภอเดี๋ยวมาดูผลงานกัน นี่ ยังมีคนไม่หายเสียนเลยยังเคาะกันอยู่
ไม่ต่อกลับบ้านไง
ดู เดินกันอยู่แต่แต่ผมผมว่าพอละ
หมาเต็มถุงแล้วหมาเต็มถุงแล้ว แต่เช้าแล้ว
ผมว่าพอละสำหรับวันนี้ นี่ดูผลงานกันนี่
ต้องผมต้องแก้
นี่ สองสามโลได้อะเนี่ยสองคนนะไม่ใช่คนเดียวเนี่ยสองคนรวมๆกันปลาสานกันไปสานกันมาเต็มไปหมดนะเนี่ย นี่
ที่มาหมานกว่ามีหมานก่อนอยู่แล้ว
นี่ นี่เดี๋ยวดูของพ่อใหญ่เปียกนี่ นี่นี่ของพ่อใหญ่เปียก นี่ครับหนุ่มอุดรหนุ่มอุดร โอ้โหสุดยอดนี่ ยังมัน ไซส์ก็คะ กันไปเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่เล็กมากก็ปล่อยไม่เอา ก็ ขอ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ้านี่
ใครอ่ะ
จำกันได้ไหมครับนี่
ใครวะเดี๋ยวก่อน
นี่นะจอน
อ๋อ
จอนอ่อนใจจอนสวัสดีครับ
ไปกลับเถอะปลาไปปลาไม่กินแล้วกลับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ